สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ 19 ถึง 25 เมษายน 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้ชาวกรกฎจะมีเรื่องของอุปสรรคมาพิสูจน์ใจนะคะ ในหลายๆทาง จะเน้นในการที่มาพิสูจน์เรื่องของภาวะจิตใจของเรานะคะ ว่ามีความอดทนแค่ไหนนะคะ หรืออ่อนไหวแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็ต้องระวัง เพราะว่าอาจจะทำให้ชาวกรกฎมีความเครียดได้นะคะ เรื่องของการงานเป็นช่วงที่ใช้สมองคิดค่อนข้างมากนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงาน เรื่องของเพื่อนร่วมงาน หรืออุปสรรคที่เข้ามาเกี่ยวกับการงานของเรานะคะ ใครที่ตกงานอยู่ก็ยังต้องนิ่งไปก่อนนะคะ สัปดาห์นี้ก็ยังไม่มีเรื่องของโชคลาภในการทำงานเท่าที่ควรนะคะ สัปดาห์นี้ชาวกรกฎที่มีงานประจำอยู่นะคะ ต้องระวังเรื่องของภาวะจิตใจ อย่าใช้อารมณ์นะคะ หรือว่าหงุดหงิดนะคะ อาจจะทำให้ทุกอย่างพังได้นะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ต้องค่อยๆประคับประคองนะคะ สำหรับชาวกรกฎในเรื่องของการงานการใช้ชีวิตต่างๆนะคะ เรื่องของการลงทุนก็ต้องเว้นไว้ก่อนนะคะ ยังไม่โดดเด่น การร่วมหุ้นกับหุ้นส่วนต่างๆ ระวังเรื่องของเอกสารสัญญาทำให้มีปัญหาทะเลาะกันได้นะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่ต้อง play safe นะคะ สำหรับชาวกรกฎจะดีกว่านะคะ เรื่องของการเงินอาจจะมีเรื่องเครียด เรื่องค่าใช้จ่ายที่เข้ามารายรับไม่พอนะคะ ทำให้ชักหน้าไม่ถึงหลัง หรือมีเกณฑ์ที่จะต้องเตรียมกู้นะคะ เตรียมขอยืมต่างๆ อันนี้ชาวกรกฎก็ต้องพิจารณาดูนะคะ เรื่องของ ภาระที่จะเข้ามาเพิ่มเนี่ย ชาวกรกฎไหวไหมนะคะ เรื่องของสุขภาพระวังโรคเก่ากำเริบนะคะ เรื่องของของเหลวในร่างกาย ความดันเลือด ความเครียดสะสม ปวดหัวปวดไมเกรนนะคะ นอนหลับไม่สนิท สัปดาห์นี้อาจจะดูหน้าตาโหลๆไปบ้างนะคะ บางรายอาจจะมีเรื่องกังวลก็เลยทำให้หน้าตาทรุดโทรมได้นะคะ คนโสดสัปดาห์นี้ยังไม่เหมาะนะคะ ที่มีรักเข้ามาจะทำให้คุณระแวงสงสัยมากกว่าไม่แน่ใจในความรักที่เข้ามาครั้งนี้นะคะ สำหรับท่านที่มีคู่แล้วนะคะ อาจจะมีเรื่องเครียดนะคะ มีปัญหาในบ้านในชีวิตคู่ได้ มีเรื่องจุกจิกกวนใจก็ขอให้ชาวกรกฎเงียบไว้ดีกว่านะคะ หรือว่าหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งในเรื่องของคำพูดกันดีกว่านะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ